สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปัญปัญอยู่ นี่ค่ะ ริมทะเลนะคะ นี่ค่ะ
เห็นทะเลเลยล่ะแต่มันไม่เสีย
มากินข้าวริมทะเลนะคะ
กินข้าว
พี่อ๋อยค่ะ เมียผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คือเอ่อเจ้ามือของเราวันนี้นะคะ เจ้ามือของเรามือนี้นะคะ
จะมือหน่อยๆลอตเตอรี่ห้าใบค่ะ
เอ่อโชคดีมือนี้โชคดีนะคะ นี่
เบาๆ
แล้วก็ไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะคะ
ไม่รวมอย่างอื่นเลยนะคะ
ในลูกผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ซ้ำนี่ก็มาทะเลได้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดยกโปนเน้นๆนะผู้ใหญ่บ้าน โปนเน้นๆนี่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 
อันนี้อันนี้พยาบาลผู้สาม
นี่เป็น
มีวันหมู่สาม
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดค่ะ
สาม
เออสามยกมือนี่โปนเน้นๆนะคะ นี่
ไหลไปแล้ว
ตอนนี้เขาก็ล่อนะคะล่อกินข้าวสั่งของไปหลายอย่างเลย อาหารซีฟู้ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
จักอย่างเราบ่เคยเห็นหูเลย
กุ้งหอยปูปลานะคะ แล้วก็แมงดาทะเลนะคะ
เฉียเฉียเฉีย
ค่ะแล้วเขาก็
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มารอนะคะ รออาหารต่อไปนะคะ
เราขอดูฉับ
ค่ะตอนนี้ปันปันกะยางมาหนาร้านนะคะ เพื่อจะ มาให้แฟนๆนะคะได้เห็นบรรยากาศภายในร้านเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคนหน่อยแห้งเนาะค่ะ คนหน่อยนะแรกก็เลยคนหน่อยแล้วเป็นช่วงโควิดนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ นี่ค่ะ เป็น อาหารซีฟู้ดอยู่มุมโน้นนะคะ ซึ่ง ปันปันอยากพาไปเบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าปันปันบ่ได้ใส่แมสมาก แมสปันปันถอดวางไว้ที่โต๊ะนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูก็ได้ค่ะอันตรงนี้นะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ ที่ปันปันไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าปันปันอยากเห็นหน้าปันปันชัดๆนะคะ เพราะว่าคือแมสอยู่ตรงแมสอยู่โต๊ะนะคะ คือยางมาเบิ่งเพราะไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเป็นโต๊ะนั่งชิวๆค่ะ จะมีต้นไม้ต้น ต้นสนอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ก็คือตอนนั้นขึ้นเสียงทะเลประชัดปันใดนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเรียบๆเนาะ อืม อืมบรรยากาศดีมากนะคะ ไปเข้าไปนั่งกินกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงทะเลนะคะ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงทะเลนะคะ นี่บรรยากาศทะเลค่ะพี่น้อง ทะเลระยองนะคะ อาจจะเห็นบ่ชัดเห็นแต่น้ำนะคะ เป็นผักบุ้งทะเลนะคะ ไปปันปันพาไปยางริมทะเลแป๊บหนึ่งนะคะ น้องอิงไปยางริมทะเลน้ำผีน้องวะ
ไปลูกเองไปเลยครับพี่น้องลูก
มาเร็วมามา
กล้องกล้องดีมันชัดว่าไหนไม่ได้
ชัดชัดชัด มา
แม่เดี๋ยวยืมกล้องเลย
เพื่อ กล่องเนี้ยมาขึ้นชัดปะคะเลยชัดก็ตอนกลางวันน่ะ ระวังเหยียบใหม่เด้อ ระวัง
ไม่สั่นขี่
ไป อะไรลูกผู้ใหญ่บ้านนำเลยค่ะน้องอิงนำเลยค่ะนำทางไปนู่นนะคะ
น้องญาติ
ไปเดินเดินเดิน ถือร่มทะเลนี่ตัวเหนียวนะคะเหนียวมากแต่ว่าก็บรรยากาศดีนะคะ โอ้ยมืดมากเลย เดินคนเดียวค่ะมาหับหลานเพื่อนก็เลยพามาเลี้ยงบังเอิญว่าแม่ของน้องเนี่ยเขาถือลอตเตอรี่นะคะ ก็เลยโอ้โชคดีได้กินอาหารทะเลอีกแล้วได้กินของฟรีอีกแล้วเรา
พี่น้องนั่งไปยืนอยู่หม่องน้ำอยู่
บอยน้องย่าน
น้องก็ย้าน
<laughs> นี่
บ่กล้าอยู่ใกล้
เราเปิดแฟลชกัน คนอะไรคนอะไร หน้าตาเหมือนผู้ใหญ่อ้น
พี่น้อง
คนชื่ออิง
ไม่ใช่
ค่ะตอนนี้อาหารกลับมาแล้วนะคะนี่เป็น
มาแล้วครับมาแล้ว
ยำไข่แมงดาทะเลนะคะ แสงอาจจะมืดนิดๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น หอยนางรมนะคะ
มันคือมีแต่ขันน้ำมันขันฝ่า
นี่เป็นกุ้งเผา ต้มยำนะคะ
มันฝนจะตกแล้วค่ะ
ดีมีคนดวงดีถือเขาเล่นมาเรียก
จะแบบ เป็นแบบนี้
ตรงนี้นะคะมาเลี้ยง เดี๋ยวจะกินให้ดูดีกว่าค่ะซิมมาแล้วเลยค่ะ นี่ พี่ออยบอกว่าอร่อย นี่ค่ะ
น้องปนปนเนาะ
<laughs> ยำไข่แมงดาค่ะมันโฟกัสหรอโฟกัส
แล้ว
อืม
ที่ที่ป้าเฒ่ากินจูดแบบเล่น
เราให้มาลาแสบบ่สำหรับปันปัน
ตั้งกล้องดิ
คิดว่าแมงกอกแสบกว่าค่ะ หมายถึงปันปันเลยสำหรับคนอื่นอาจจะไข่แมงดาแสบมันหอมมิกซ์เสน่ห์ของเขาเนาะ
อุ้ยมันมี
แต่สำหรับปันปันเทียบกับแมงกอกไข่แมงกอกแมงกอกแสบกว่า
มันยังเหลือ อ่ะหนูชิมไหมลูก ไข่แมงดาชิมเลย
ขอหนึ่งเม็ดค่ะ
ชิมเลยหยิบเลยลูก
อืม แซ่บ แซ่บอีกอย่างเขาค่ะ มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของเขา กลิ่นทะเลเนาะ
เห็นไหม
อืม
มีนั้นอีกนะอะไรนะแกงส้มไข่ปลาริวริวกิวริวริวอะไรเนี่ย
ริวกิว นี่ค่ะแกงกุ้ง
หนูหนูนะ
น้องขอแค่น้ำก็พอค่ะ
เอาเข่าค้ำหน่อยหน่อยอ่ะ ถ้ากินเดี๋ยวมันตกท้อง
หัวมันอร่อย หัวมันแซ่บค่ะ มากินหัว
กิน
อืม ขอบคุณค่ะ
น้องขอกุ้งด้วย
อืม
โอเค
น้ำสดเนาะเหรอ
อืม
มันเหลืองเหลวเลยค่ะ
อืม
น้องว่าชอบกินมันเหลวเลย
มันมันเละๆอะเนาะ ทำไม ทำไมมันเละจังเลยอ่ะ
อืม
ไม่แน่นอ่ะ อะไรนะ
แป๊บนึงนะครับ
เอาผักอีเศษบ้านเฮาไปใส่กฐินขึ้นดินเฮาไปใส่กฐิน
กินไปเบิดแล้วครับนักร้องเอาไปเบิดแล้ว
อ๋อ เลยบ่มีเห็นบ่
กินทินมันนะครับ
อืม ยกโฟนเน้นๆนี่
เอาอย่างแกงส้มเหรอ
นี่วิธีแก้
อันนี้มันเป็นต้มยำไงแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มเพิ่มเขาจะลืมใส่บักขามเปียกมาเข้าบ่
แกงแกงส้มไข่ปลาริวกิว
อันเนี้ยไข่ปลาเนี่ยอ่ะเธอ
ทำไมไม่แกะกินเองคะ
นะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปก่อนมา
น้องขอไข่หน่อย น้องอยากลองนั่นไงคะ
ไข่ปลาริวกิว
ว้าวอันนี้ใหญ่มากเลยอันนี้ให้ลูกสาว อันนี้เธออันนี้ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่อ๋อนี่กับลูกคือกัน ลูกน้อย ลูกใหญ่
สาว
นี่ไข่ปลาริวกิวนะคะ ไข่ปลาริวกิวค่ะ
ไข่มันกินได้
เดี๋ยว สดน้ำมันร้อน
มันไม่สดอ่ะมันไม่ใช่เลยนะมันไม่ถูก่ต้องนะเนี่ย
นี
ไข่ปลามีอยู่วิญญาณไข่มีอยู่
อืม อร่อย
มีไข่อยู่สี่ลูก
แล้วค่ะโคตรบ่อร่อย
อืม
มา ตบโต๊ะแล้วนะ กินเบื่อกินเบื่อ ไม่เบื่อ
อืม
เดี๋ยวไปมาเก็บตั้งนะ
ตัวอยู่หวานนะ
อืม
กินหวานนะ
เดี๋ยวใจว่ากินสร้างกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ปัญปัญต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ